สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ PGamer TV Channel ครับพบกับผมพีครับผมโอเควันนี้เรามาเล่นเกมกันเหมือนเดิมครับผมแต่ทำไม ผมถึงถ่ายหน้าจออย่างนี้เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกมแบบฟอร์มยักษ์ครับเราจะมาเล่นเกมที่โหดนิดนึงครับผม <laughs> ไปย้อนวัยกันหน่อย ตอนเด็กๆเดี๋ยวอะไรผ่านหน้าบ้านรถโฆษณา เดี๋ยวฟังก่อนนะฮะ พบกับการประมูลสินค้าไอที เริ่มต้นที่โอเคช่างครับ Floor 1 The Chainsaw โอเคอันนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากเลยตอนเด็กๆนะครับผมเข้าเล่นทุกวันครับในเว็บนี้ <laughs> โอเคแต่มันรู้ชื่อเกมอะไรนะ นี่มีเสียงด้วยวะเฮ้ยลืมเฮ้ยจำไม่ได้ว่ามีเสียงเลยเนี่ย <laughs> กดอะไรวะ1 quality อะ medium quality high quality smart quality toggle music ตัว S เนี่ยนะ อ่ะกดก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า นี่ไงมีพีเล่นอยู่ข้างๆกด space bar เชลเล่นพอขำๆห้ามเลียนแบบโดยเด็ดขาดโอ้โหกูคงไม่เลียนแบบหรอกว่าคนอะไรจะมาใส่กระโหลกเดินได้จะบ้าเหรอหมายถึงเขาห้ามเอาเลื่อยมาเล่นนี่ครับมันเล่นฮาอย่างนี้แหละครับไออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เลื่อย ตรงนี้ยังไม่โหดเท่าไหร่ครับ เหนื่อยนานจังวะไป คนอยู่ไหนวะ กูอยากเลื่อยคน No human นี่ไงอ้าวเฮ้ยไม่โดนวะเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงตายซะที ไง แต่นั่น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 ไปไงนะมึง คนอยู่ไหนอีกอย่าเอาไปหัวแบะ อย่างนั้นแหละหัวแบะชอบเอาเลื่อยดิเลื่อยต่อ อ้าวชิบหายกดเดินหลุดเลย ไปแล้วดีพี่ หลับสบายอะ เฮ้ยเอาเขาเพิ่มรูปมาใหม่เหรอหรือว่าผมจำไม่ได้เสียดมองกูเดี๋ยวเลื่อยเลื่อยเอาเลื่อยไม่ได้ บนที่อะไรเอา บนที่อะไรมึงไม่เห็นลูกน้องตัวตายเหรอฮะฮะฮะ ฮ่า ไป ตลาดหุ้นเหรอ ตลาดหุ้นเหรอตลาดหุ้นตลาดหุ้น ตลาดหุ้นตลาดหุ้นไปขึ้นลิฟต์ครับไปอาละวาดชั้น2ต่อ ไปกดอะไรเนี่ยกด play อีกแล้ว ยูฮูเอ้ยมี School ID School Kit ด้วยนะอ้าวเป็นปืนว่ะ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเป็นเลือด เย่ใช้ได้เอ้ยผมลืมไปนะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย อีเอ้ยเหลือเลือดอีกแค่3หลอดครับ เสียงมึงจะน่ารักไปไหนวะเพลง <laughs> เฮ้ยชิ้นนี้ช็อตกัน โอ้โห อะไรวะ เย็ดมีตายด้วยว่ะ นึกว่าพวกมึงจะแบบวิ่งหนีกันอย่างเดียว ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวตรงนี้นัดแรกเราต้องเอาให้ผ่านครับ อุ๊ยเสีย1นัดเสีย1หลอดครับ เขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบเว้ยชิงไหวชิงพริบขอปืนนะปืนมึงน่าจะโหดกว่าของกู ลบ โอ้โห อีเขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบครับ หมดยังวะ ยังไม่หมดนะตรงนี้มีคนหนึ่งเฮียเล่นปืนกลเลยเหรอ ยิงโดนหัวแล้วไฟลุก ไปไปไปไม่ยอมไม่ยอมตรงแรกต้องเอาเลือดไปลดครับเพื่อเป็นการรักษาชีวิต นี่เขาเรียกว่ายิงทีละหนึ่งนัดพองามพองามพองามแล้วก็ยิงรัวเลยครับ คุย คุยหี โอเคคำหยาบไม่ว่ากันครับ ขอโทษเลยขอโทษได้เดี๋ยวจะพอเราซอฟๆลงหน่อย มาแล้วอีเหี้ยเนี่ยตัวนี้เลย คุยเลยโอ้โหโดนไปหนึ่งดอก แม่งลดทีแม่ง3รอดเลยวะ โหดร้ายมาก ทำไมโลกนี้ช่างโหดร้าย เป็นแค่หัวกะโหลกยังโดนฆ่าได้อู้จ้ะ ยังไงล่ะมึง สเต็ปกูดีสเต็ปกูดีสเต็ปกูดีสเต็ปโอ้โดนโดน โดน โดนโดนโดนไปหนึ่งดอก ไม่ว่ากันมา อยากเอาลูกสองไม่ให้โดนเลยนะ เฮ้ย โอ้โหโดนไปดอกนึงว่ะโอ้โหตายห่า แม่งเอ้ย โอเคผมรู้ทีสู้ลูกซองละไป ทีนี้ลองบ้าง โอ้โอ้ เขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบก่อนนี่ โอเค ตรงนี้ยังง่ายๆครับตรงนี้ยากนิดหน่อย โอ้ยโดนดอกหนึ่ง โดนดอกหนึ่งนะมึงโดนดอก <laughs> ทำไมกูถึงมาเล่นเกมอะไรวันนี้วะ โอเค ต้องรอจังหวะมันชักกระสุนนะครับ โอเค อย่างนี้แหละใช้ได้อยู่เดียวเชียว โอ้ย มันไม่มีเว้นจังหวะเลยวะ ไอ้ลูกซองไอ้ปืนเนี่ยโอ้ยไปแล้วไอ้เกม <laughs> ไปหาเกมอื่นเล่นต่อครับ เกมอะไรก็ไม่รู้ กูโก้กะโหลกกะลาสกูบี้ดูอันนี้ชอบเล่นมาก ไม่รู้ทำไมเนอะชอบเกมตัวเส้นผจญภัยเฮ้ยไม่เคยเล่นว่ะ ไปลองดิ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เคลื่อนไหวทางสายลมอ้าวอะไรวะ เดี๋ยวนี้มีให้ skip แล้วเหรอวะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น ต้องรอโหลดครับต้องรอโหลดนี่ปิดไปก่อนแล้วกันนะ Phantasy Star Online วันนี้ก็ตอนนี้เขาก็เปิด closed beta ครับใครอยากเล่นเข้าไปเล่นได้ครับวันนี้ชนะผมช่างแม่งครับโอเคปิด Facebook ไปก่อน เอ้ยกูจะเปิด Facebook ใหม่ทั้งที่ปิดให้เขาไปแล้ว <laughs> มา มันคือเกมเหี้ยอะไรเกมตัวเส้นผจญภัยเนี่ยเกมโซนิกลืมไปซะสนิทเลยอะ เกมแลมโบ้2จริงๆมันไม่ใช่เกมแลมโบ้นะไอเนี่ยมันคือเกมไอ้นั่นอะอะไรวะ Metal Slug อะแล้วเอามาปรับเป็นแฟลชให้เล่นกันง่ายๆ สำหรับคนที่หาไม่มีเอ้ย Play Online with Friends เล่นได้ด้วยเหรอ PSN แล้วก็ X Bar <laughs> มีด้วยเหรอวะ โอเค Play now เล่นไงวะ อ๋อมีเปิด music ด้วยเปิด sound Spec Fancy Pants Man อะไร The King he needs you ราชาเขาต้องการคุณน่ะ Angry Bathtub อ้าวชิบหาย คือแบบเขาโกรธที่ อะไร pirate มันโจมตีแล้วก็เขาต้องการที่เราต้องการคุณอย่างมากเลยไปเร็วกด S เพื่อลุกออกจากเตียงอ่าฮะเยี่ยม เย็ด เย็ด ใช้ได้ทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ออกจากประตูไงเนี่ยอ้าวโอเคถือแอนิเมชันใช้ได้ทีเดียวครับ ฟังนะ Pants up มัน Pants Man Pants Man น่าจะเป็น Pants Man ฟังนะ Pants Man ฉันว่าบางทีอาจจะมัน bubble ไปมาแล้ว <laughs> bubble head bubble head หัวมึงอาจจะเป็นแบบฟองสบู่ แต่ว่า ฉันก็ แน่ใจว่ามึง Pants Man น่าจะหมายถึงเราอะครับผม เนี่ยแหละอู้หู โย่ what the โอเค โอ้โห เขาสอนเราเก็บครับตรงนี้สอนเราเล่นไม่ต้องการ ไม่ต้องการตก <laughs> มันโดดได้กี่จังหวะวะ ไปเลยเย็ด ฟรีสไตล์ เย็ดยังโหดเป็นแมท yeah yeah อะไรวะ ดักนี้ดูหน่อยแล้วกันครับ แล้วก็ hold down while running ก็คือ กด อ๋อ เวลาวิ่งให้กดลงครับ มันจะสไลด์นั่นเอง wall jump soldier move move now โอเค ว้าฮ่าฮ่าโอเค นี่กูรู้วิธีเล่นละโอ้ยเอาชิบหาย เอ้ย เอาทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมมันกระโดดไม่ได้ โว้โห นี่ไง ว้าวเยี่ยม เออ สนุกว่ะ สนุก สนุก ว้าว ว้าวเอาเฮ้ย ว้าวว้าวโอเค เยี่ยม ตายให้ถ้ากูทำอะไรต่อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เยี่ยม โอเคแม่งถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้ทีเดียวครับสำหรับเกมแฟลชโง่ กดขึ้นเพื่อไปต่อ แล้วทำไมถึงtraining ออกมาแล้ว โอ้โห แม่งยังกายเคอร์บี้ level selected โดยต่อไป start start เลยดีกว่า เยี่ยม โอเค ไอเชียนี้ที่มันเรียกเราหน้าบ้านใช่ไหม ทำไมมึงถึงแบบตื่นยากจังเลย เธอไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ช่างแม่งเถอะครับ ไปเร็ว Fancy Pen Man อันนี้เป็นชื่อเรานะ โอ้โห มึงวิ่ง มึงไปเลย เย็ดมีทัมบูลินยูโฮแล้วทำไมไม่มีเสียงวะ เฮ้ย มันไม่หนุกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง เออ ผมไม่กดปิดนี่หว่า ขอโทษโทษ นี่ไงว้าวเย่ ว้าวว้าว ว้าวนี่แค่ไปช่วยพระราชาที่อยู่ในห้อง โอ้มีข้างบนด้วยเหรอ ว้าว เอ้ย โอ้ เอ้ย เจ็บด้วยเหรอ มีศัตรูด้วยเหรอต้องสไลด์ ต้องสไลด์นี่เขาเรียกว่าต้องสไลด์ ตายหรือยัง ไม่ตายไม่มีเลือดด้วยเว้ย เออ ยังไงละมึง โอ้โห แม่งมีตึกด้วยว่ะ โอ้โห ว้าว what the fuck man เออ เฮ้ยบ้าโบยอะ <laughs> ตกเยอะ แล้วพอโดดขึ้นเพลงมันเปลี่ยน โอเคว้าว what the fuck man guy โอ้ มีอ้าว อ๋อ เยี่ยม เก็บเก็บเก็บเอ้ย เกาะได้ด้วย เป็น Assassin's Creed Revolution no เกาะเร็ว อย่างนี้ไง เออ เยดมัน free running จริงๆครับเนี่ย โอ้โห มันวิ่งเร็วมาก โอ้โหยูซิโบยังอาย ว้าว สวัสดีพี่ เล่นนั่งเล่นเฮียอะไรอยู่ ชักชวนสาวเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตบตบ โอ้ จะขึ้นไปข้างบนอ่ะ โอเค ไอ้ข้างบนมีอะไรอีกอะ ฮุล่ะ ดาวอะยังกับมาริโอ มาริโอ ไปแล้ว ปีนแบบทางตรงแบบโซนิกเอ้ยปีนแบบทางตรงแบบบล็อกแมนไม่ได้วะ โอ้โห ทางมาลาดลงครับ ตรงนี้ โอ้โห ตึกเคี้ยอะไรออกแบบมาแบบ ห่ำมาก ออกแบบมาได้ห่ำมากครับ โอ้โหโอ้โห เย็ด เอ้ยนี่มันคือบันไดใช่ไหมเนี่ย บอกกูทีว่านี่คือบันได เย็ดอันนี้คือที่เกาะ อ่าฮะเฮ้ยตรงนั้นก็มีดาวว้า ฮือ อ้าว หลังคามึงเป็นรูโพรงทะลุใช่ไหมเนี่ย อ้าวแล้วกูจะไปเก็บดาวไงวะ ว้าว เก็บไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยประเด็นโอเคไม่เก็บก็ไม่เก็บไป ออกกันเถอะครับ เราจะไม่เสียเวลาในนี้ ผมว่าการ free running ของมันเยอะๆมันก็ทำให้ผมรำคาญได้นะ <laughs> อ้าว โอ้โห มีทามโบลีน ก็ลืมโดดว้าว อ้าวกูลงอะไรเนี่ยว้าวเป็นน้ำมันดิบลื่นได้ว้าว เย็ดแค่ ว้าว โอเคขอลื่นแป๊บ ว้าวไม่ลื่นแล้ว โถอะไรวะ วู้ฮู้ วางไปทางนี้ก็ได้ เฮ้ยตรงนี้เป็นถนนโดยมันเป็นน้ำมันดิบลื่นครับเพราะงั้นเราไม่น่าจะปีนได้อ้าวปีนได้เฉยเบย อ่าฮะ เยี่ยมเยี่ยมอ่าฮะ อ่าฮะ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้อะแต่ขอขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไปแล้ว เข้าสู่ฉากต่อไป ว่าไงบ้างมีอะไรข้าเล่นอีกไหมโอ้โหเชี่ยโดดคนไกลใช่ไหม นี่คือคิงใช่ไหม Noble Man of Pen is the disable ปาไม่ทัน โอเค pick up the ไปเร็วๆเลยกูไม่สนใจในเรื่องกูสนใจเอาความมันอย่างเดียวโอ้อะ ต้องสไลด์แล้วเนี่ยเยี่ยมอ้าว แล้วกูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย โอเค เฮ้ยจ้า ไปด่านต่อไปเลยอ่ะ โอ้โห สวัสดีจ้า เออหือชนด้วยไหมเออหือไปเลยหนุ่ม อ๋อเออ เลื่อนรถเลื่อนรถอ๋อมึงเล่นเฮียอะไร เฮ้ยน้องผมป่วยอยู่ไม่ no no what the fuck man ว้าวไอ้เหี้ยนกนี้มันอ้าวโดนกูเหยียบตายหามซะละ อ้าวโดนกูเหยียบตายหามซะละ อ้าวไอ้เหี้ยลีพอกูหายไปจากฉากมันก็รีกลับมาใหม่ เร็ว เตะโดงเลย โอ้โหแบบจาพนมยีรัมซะด้วย มันคืออะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเอ้ยอ๋อจะอ๋ออ๋อ มีสไลด์มีสไลด์อ๋อ คุ้ยเหยียบเหยียบ มึงเล่นอะไรของมึง เล่นอะไรของมึง โอเค ไป มีอะไรไหม โอเคผมว่าแค่นี้พอดีกว่า ไปหาเกมอื่นดูกันต่อ แผ่นเบซอมบี้เอามาลงแล้วเหรอ ท่าเกมอะไรที่มันจะเล่นสั้นๆเนี่ยนี่ไง เกมเนี้ยผมชอบที่สุดแล้วเกมต่อสู้นะต่อวันพีซเนี่ยถือเป็นเกมแฟลชที่เจ๋งสุดๆอะ เพราะว่ามันมีการกดท่าไม่ตายแบบ เยอะอะกดท่าไม่ตายได้เนี่ยเนี่ยมีคนคอมเมนต์ด้วย H A L H D L อะไรเนี่ยมันจะมีท่าไม่ตายรองท่าไม่ตายหลักโอ้โหชอบมากอันนี้ขอเลยครับไม่ไหวจริงๆนะ โอเคมา สนใจทำงานเอา <laughs> ไม่ใช่แล้ว กด L ท่าไม่ตายมึงบ้าแล้วโอเคก็ถือเป็นส่วนผสมนะฮะ H A L ก็คือแบบ เขาบอกอะไรบ้างนะ J K J K L สรุปคือ J K L ครับเป็นปุ่มหลักนะฮะ โอเค Flash Wing ไปเลยเยี่ยมเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะตอนนั้นลองผิดลองถูก เอาอันนี้เป็นแข่งสองคนได้ไหมใช่ไหม แข่งนี่ไงแข่งหนึ่งคน เกิดไปแข่งภาคใหม่มันก็จะ อย่างนี้มาเยอะครับผมชอบที่สุดก็ ใช้ลูฟี่ครับแล้วก็เอาคุยสู้อิจิโกะเลยเหรอ บ้าไปแล้ว โอ้ยเชี่ยโอ้โหเฮียเอาเฮีย โอ้โหเฮียโหดโหดโหดไอสัตว์เอ้ยโอ้โห โอ้ยเฮีย เล่นเฮียอะไร ไอ้เฮียเล่นเฮียอะไรไม่ถามใจสักคำกด L เพื่อเป็นเรียกตัวช่วยมาช่วยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมัดปืนกลยางยืด ลืม ไอเชี่ยมันเรียกลูเคียมาช่วยเหรอ ลูเคียใช้วิถีม้าเหรอมาช่วยเลย ถ้าเกิดเราโดนต่อยหรือว่าเราต่อยมันเราก็จะได้มานาเพิ่มครับผมมันเป็นเกจพลังนี่เอง โอ้ย อะไรของมึงใช้ท่าใส่กูตั้งแต่เริ่มแรกมึงยังไม่มาหนำใจอีกเหรอKO แล้ว winner กากว่ะ โอ้ยเชี่ย อันนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนกับ Street Fighter เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเรากันล่างมันจะไม่กันบนถ้าเกิดเรากันบนมันจะไม่กันล่าง เพราะถ้าเกิดเป็น Street Fighter เนี่ยมันจะทางกันถ้าเกิดเรากดกันล่างมันจะกันทั้งบนและล่างเลย โอ้โห โอ้ โอ้ยเชี่ยไม่ต่อยเตะต่อยมึงที่วิถีดาบเยอะกว่า เดี๋ยวก่อนเลย อ๋อใช่จำได้แล้ว มันจะมีแบบกด S แบบท่าต่อยด้วยนะฮะ นี่ไง กด HA เพื่อเป็นการใช้ปืนใหญ่อหังการอะไรประมาณนั้น เว้ยต่อยกูฝ่ายเดียวกูก็ มีหัวใจนะเว้ย โอ้โห เป็นไงล่ะมึง อะไรของมึงเล่นอะไรเล่นอะไรโอ้โอ้ ตายแล้วจะตายแล้ว โดนปั่นชิบหาย ไม่ต้องมาชิไกหน้าเลย โอ้ย โอ้ โอ้โห อ๋อกดอันนี้กดข้างบนเป็นปุ่ม defense โอ้ย หวยเล่นไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้เล่นนะถ้าเกิดแข่งกับเพื่อนนี่มันเล่นแบบสองคนได้นะฮะถ้าเกิดแข่งกับเพื่อนนี่จะมันมาก โอ้ โอ้ หวยเล่นไร น้องผมป่วยอยู่นะ โอ้ มันเร็วอ่ะ โอ้ยอ้าว โอ้ยเชตกาเซนโชมาฮ่า ป่วยเลยวะ โอ้ยใช้ผิดอีกแล้ว โอ้ยแพ้แน่นอนเลยครับ มาแล้วเว้ยโอ้ยมันกันได้ โดนหมัดปืนกลไปหน่อยเป็นไงหมัดปืนกลยังยืด โอ้ no แพ้แล้วโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็แนะนำไว้นะครับมาหาเล่นกันได้ King of Fighter มันยังจะมีอีก Dragon Ball อ่าฮะ อ่าฮะเกลืออ่าฮะ เกมถนนนักสู้ไม่ใช่เขาเรียกว่านักสู้ข้างถนนไอ้เหี้ยคนแปลเกมนี้ก็มั่วเกิน โอเคเรามาลองเล่นกันนะครับดูซิว่า Street Fighter 2 จะเป็นไงมันใช่ Street Fighter 2 จริงๆหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะอันเก่าที่ผมเล่นนะแม่งมีแค่ริวกับสกัด <laughs> โคตรบ้าเลยอะ วิธีการควบคุม เอาเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อ้าวคุณต้องกดที่อะไรเนี่ย เราต้องรอมันโหลดเสร็จอ่ะ Street Fighter 4พ่อมึงสิ เห็นชัดๆว่า 2กดเล่นยังไงอ่ะ ไม่มี skill กูไม่มี skill สนุกควยอะไรแม่งกูยังไม่ได้มีดี ไม่ได้ตีแม่งรอให้กูเข้าไปกูก็เข้าไปกูก็โดนอยู่คนเดียวเอ้าก็มึงกากเองมึงอย่ามาโอ้ โอเคโอเคเอ้ยหายไปแล้ว เย้หายไปสักทีหายไปแบบ fade out เกมแท็บ Capcom โอเคอย่างน้อยก็ยังให้เครดิต Capcom เขา โอ้โห โอ้ ไหนดูสิ อย่าได้หวังว่าจะเจอของแท้ครับตรงนี้ อ้าวซื้อนี่ว่าโอ้โหเย็ดเข้เขาขายนี่ว่าเออว่ะ เอออยากได้เหมือนกันไหมแต่ไม่เป็นไรครับช่วงนี้เรามีแค่นี้เป็น XCY เอ้ XCV XC แล้ว V HDF โอ้โหมึงจะอะไรกันนะกันนะ ลองหน่อยสิ เย็ดเค เย็ดเค โอเคผมขอลองใช้เร็วเหมือนเดิมครับผม โอเคทีนี้ก็มาเลือก อ๋อเป็น arcade สู้กับฮอนด้า <laughs> เสียงแม่ง Fight กด SD โอ้ยจับทุ่มได้เว้ยลืมไม่รู้ว่าจับทุ่มไงนะเนี่ย อ๋อกดถอยหลังแล้วก็กดจับทุ่มครับมันจะเป็นการโอ้โดนตบถอยหลัง ใช้ท่าไงวะ ฮาโดเคนนี่ไงฮาโดเคน ฮาโดเคนฮาโดเคน โอ้ยแม่งปล่อยช้าเหลือเกิน ถ้าเกิดเอาจอยมาเล่นนี่จะมันมากครับ อ๋อฮะ ถือว่าย้อนรอยเลยนะถือว่าย้อนหลัง โอ้ฮอนด้าก็กากอ่ะ You win แล้วก็มีรูป โอเค ไปต่อเจอใครอ๋อเจอฮอนด้าแข่งสองรอบจ้ะ โอ้โห นี่มันต้องจับทุ่มสองเอ้า ไอ้เหี้ยโดนจับล็อก ไอ้เหี้ยโอ้โอ้ โอ้โห ฮาโดเคน ฮาโดเคน โอ้ ไอ้จับโชริวเคนยังไงวะ โอ้ยโอ้ยตายห่าแน่นอนโอ้ย โดนตายห่า โอ้โหยังจะให้กูเห็นฉากสุดท้าย และไอ้รูปนิ้วอ๋อไอ้รูปนิ้วนี่คือชนะใช่ไหม มันยังไงวะ ยังไงวะคุยแล้ววะ เอ้ยอ้าว เย็ด เย็ด ท่าเตะบาทาลูกพักโอ้บาทาลูกพักโอ้ ไม่รู้ว่าจับอะไรนะแบบนั้นอะเยอะ โอ้แล้วเดี๋ยวมันก็เท่ใช้ได้แล้วโอเคปิดไปนะฮะ แล้วเราก็จะมาเข้าสู่เกมที่ผมรอตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับผมนั่นก็คือเกม Sonic Boom นะครับผม Sonic ที่ใครๆก็ชอบนะครับผม ไม่ใช่ Sonic ที่ผมเล่นมาเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ ไม่ใช่ Sonic นี้อันนี้ป่ะเนี่ย อันนี้สิ
Hi, my name is Jihan Aslay,
อ่ะไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย กูก็ไม่รู้กู
founder, president, and CEO of Scenex Corporation.
ก็ไม่รู้ กด Space Bar โจมตีบางตัวกด Space อีกทีเป็นชิ้นอันนี้แหละ ที่ผมใช้ Sonic Team Original Game by Sonic Team โอเค Flash Version Create by นี่แหละที่ผมเล่นโอเคใช้เมาส์กดนะ Main Game นะครับผม จะใช้ Sonic ตรงนี้เป็นตัวเลือกนะครับผม ตัวนี้จะบินได้ครับแล้วก็ตัวนี้จะเอาหางปั่นได้ตัวนี้ก็จำไม่ได้ว่าใช้อะไรบ้าง แต่เอาเรามาเลือกเล่น Sonic กันดีกว่า เพราะมันเป็นพระเอกครับ เหตุผลอะไรของกูเนี่ย กดลงแล้วก็ space bar เพิ่มการชาร์จครับ ใช้ได้เลยครับแล้วก็กด space bar เพิ่มการโดดนะ โดดเพื่อโจมตีนั่นเอง โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่แบบสุดๆแล้วช่วงนั้น ถือว่าแบบนั่งเล่นในห้องสมุดไม่เบื่อครับคือเดี๋ยวผมบอกก่อนว่า ในห้องสมุด จังหวัดผมอ่ะเขาจะมี แบบเป็นห้องคอมแล้วไอ้พวกที่ตอนนั้นเด็กๆยังไม่มีตังค์ไปเล่นร้านเกมแบบตังค์ไม่มากนะก็จะมารวมตัวที่ห้องสมุดอะเอาตังค์มาเล่น คือในคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดก็จะไม่มีเกมอะไรมากนะฮะก็ต้องเอามาลงกันเองนะโอ้มันเป็นช่วงที่แบบ คือตอนนั้นนะฮะมีวิธีการพอเราเล่นไปพวกเขาก็มีวิธีการป้องกันเด็กเฮอร์มอยอย่างพวกเราก็คือ <laughs> เขาก็จะมีการแบบเอาโปรแกรมการใส่รหัสเพื่อเข้าเล่นคอมมานะฮะก็จะเป็น เขาก็จะนับเป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็10 บาทตอนนี้ก็เอ้ย10 บาทโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า โอ้ยมึง ทำเหรียญกูหายหมดเลย ไอ้เหี้ยเหี้ยน้ำเนี่ยจะชนน้ำไปแล้วเนี่ยชนน้ำเลย โอ้โห ตรงนี้นะผมมันจะสไลด์ให้เราลงมา ถ้าเกิด โอเคโอเค charging ไป go no ตอนนี้เป็นที่เร่งครับ ดูข้างบนนะว่ามันจะมีอะไรอีกนะ มันจะมี2ทางเลือกครับ โอ้อ้อตกลงมาหมดเลย โอ้โห เกมนี้แม่งหลักฟิสิกส์โคตรเบาบางอะ ลื่นก็ลื่นซะโอ้ โอเค ชาร์จหนึ่ง โอเคชาร์จหนึ่ง มันจะมี2ทางเลือกนะครับผมเสมอ แล้วก็ไป ผ่านด่านแรกโอเคครับผม ไปปิดไปสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> มาเล่นเกมไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านี่ผมไม่รู้จะเอาเกมอะไรมาเลยนะโอเคน่าจะเป็นสปอร์แล้วนะผมสปอร์ซื้อมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายกันดูเลยตั้งแต่เป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆเลยนะครับผมใครอยากดู เชิญติดตาม Subscribe กันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม